อาบังเนาะ
โดย
ตาตามาอยู่ข่อยเด้อเจ้าลงกำลงแดนเนี่ยเนาะเป็นอย่างเนาะเมาลูกชิ้นบ่
งัว
ฮะ
บ่ตาบ่ตา
งัว งัว
งัวอามูอามูฮะ
จะเว้าเรื่องหยังกันนะ
เรื่องใดคือ
งัว
ไม่อยู่นำข่อยพี่เด้อ
งัวคือกัน
เอา
ปอโต
ตะแกรง
เออแต่แก
ประมาณ สี่สิบเมตรเนาะ
เอ่อไปไป
ประมาณสี่สิบเมตรบ่ตา
ไปควายดิ
โอ้
อ่าโทษคุมภัยลุกทึนๆอยู่
ไปแช่งไป สิเมื่อกี้
โดยสบายดีน้องๆ
สิบห้าพันนั่นบอก อืม
โดยสบายดีนะพ่อ โว้ยสายชึ่งแท้เนาะ
บอก ของมันมัน
เอ่อเว้าแล้วก็เป็นจังไดอาการก็ไข้แน่อยู่บ่พ่อ โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงปานใดได้ด้านสุขภาพเนาะ อ่าเป็น อ่าจังไดเพิ่นเจ็บแอว อันนี้สิเฮ็ดหยังน้องนงอันนี้ เฮ็ดบัว โอ้จังไดบ่มีบัวหดผัก
โดย
พี่น้องเนาะแล้วก็ เผาเล็กที่กระปุกพี่น้องเลย อ่าเฮ็ดบัวหดผักเพิ่น พอได้มันมามุกนี่คักเลยน้องๆเนาะ
โดย
มันต้น
ได้บ่นอฉัน
โอ้เบิ่งดู โอ้สูงคนบ่ธรรมดา
เออมัน
อ่า
โอ้
ปอเฮียนมูลเฮียนดูดไม่ใช่จับหมดอันนี้ บอนอันนั้นมันน้องกับโคตรนะมันแข็งๆที่
จะตกแต่งไม่เว้าไม่ตาตรงอะไรกี่
เนาะ
ไม่
จับหมดอัน
ไม่ไล่เลยจะไม่เว้า ไม่ไล่อะไรทาง มันยังไม่หอน ยังไม่หอน
โดยน้องกราบทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้ง
<laughs> ติดเจอค่อยไป
อ่าบ้านอยู่เฮือนน้องนงเพิ่นเนาะ ก็ยังขาเบาแสนเพิ่น
ไม่ว่า
ถือว่าคลิปนี้บ่าวต้าพลาดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เว้าอ้อมๆอยู่ผู้เดียวเสียงบัดขาดๆหายๆอ่าหลังจากเนาะถ่ายคลิปแล้วมาฟังเบิ่งเสียงเจ้าของพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงเอ้ยเวียงน้องเดือนเว้ากันบ่ลงจองเจียงอยู่พี่น้อง <laughs> เว้าทางภาษาท้องถิ่นบ้านเพิ่นแหละเนาะเพราะว่าไม้น่ะบ่าวต้าลืมปลดเอาน้ำเอ้ยเวียงพี่น้องเอ้ยโอ้ย ฮะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กันก็เป็นบั้งอ่าเป็นบั้นเป็นตอนไปพี่น้องเอ้ย พอไม้อยู่น้ำเอ้ยเวียงอันนึงน้ำบ่าวต้าอันนึงพี่น้อง ตอนนี้นะทางน้องนงนะเพิ่นกำลังสิเผาเหล็ก ซีกระโปะกระป๋องอ่าสิไปเฮ็ดอันบัวหรือว่าไปเฮ็ดกระโปะหดผักพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นยังบ่มีอ่าบัวหดผัก ก็คือว่าแหละเนาะมัน <laughs> มันบ่มีเหล็กซีเอาเหล็กลวดอ่อนนี่สิได้บ่บ่ตาว่า เหล็กกระปูบ่หรือว่าเหล็กอ่าจั่งใดเหล็กอ่าคันจ้องนะพี่น้องมันแข็งอันนี้เหล็กลวดอ่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิมี โชคใหญ่แล้วได้พี่น้องเอ้ยเสาเฮือนเสาหยังมา ครบเรียบร้อยเนาะเป็น แห่เป็นหยังก็มาเรียบร้อยแล้ว มีแต่ถ้า ตั้งเสาตั้งหยังแล้วก็ดำเนินไปต่อกับบ่โดนคือสิแล้วคือกันเพิ่นก็ได้ ส่วนเฮือนไอ้เวียงก็ ยับหม้อจอจั่นเข้ามาแหละพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้ขึ้นอยู่ขึ้นเช้าละ ฮ่าโธ่เนาะเดี๋ยว อ่าบ่าวต้าสิอ่าให้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฟังนำกันอ่าบรรยากาศสดๆนำกันโลดพี่น้องเอ้ยเนาะจักหน่อย นี่เฮ็ดอ่าอันนี้ให้อัน น้องนงเพิ่นก่อน บ่าวต้าว่าฮ้วย อัน ลวดมันอ่อนบ่ได้ใจเอาโดนไฟจี้สิโลดเป็นหยังวะ น้องนงบัดยันก้นขี้มันลุพี่น้อง <laughs> ว่าเฮ็ดจั่งใดว่ามัน เหล็กก็อ่อนบ่น้อยบ่แนวอยู่ แต่ว่าได้บัวได้หยังโลดนะคัก หรือว่า หรือว่ามีอ่าอันน่ะเหล็กตะปูเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตะ เป่าพี่น้อง วันนี้ก็ถือว่าขึ้นมานำกัน กับทีมงานพี่น้องครบอยู่ นี่ก็คลิปตั้งแต่พุ่นแหละอ่าขึ้นมา อ่ารอบบ่อแสนเพิ่นจั่งใดซื้อลูกชุมเอ่อมื้ออ่าซื้อลูกชิ้นซอยน้องเดือนเนาะจื่อได้แล้วพี่น้อง <laughs> อ่าซื้อลูกชิ้นซอยน้องเดือน บ่จิตกับบ่แสนเพิ่นว่าบ่ต้าเมาลูกชิ้นลืมฮอดไมค์เพิ่นว่า แน่นอนจังว่าโอ้ยพลาดแล้วว่าคลิปนี้ เว้ากันอ้อมๆสองคนบัดบ่ได้ยินเสียง ระวังเลยว่าไฟวึ่มเข้าอันกระท่อมน้อยบ่แห้งแล้วเนาะพี่น้อง อากาศก็เริ่มเริ่มหนาวแน่แล้วได้พี่น้องเอ้ย น้องนงเพิ่นว่า มันมันสิตายกระแด้งละผักก็หดอ่าบ่อยากทั่วคักคือเอาบัวหดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าไปแล้วก็เอาอันนั้นตักสาดไปโลดพี่น้องบางบ่อนก็เลิกไปเพิ่นว่า บ่ตาว่าหดโลดแล้วเนาะยามนี้น่ะมัน มุงน่ะนานนานนานไปอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า ตะเวนน่ะค่ำไว้ยามนี่ ตะเวนค่ำไว้ยามนี่แถมสิเข้าฤดูหนาวอีกแฮงกระเต็ก เพราะว่าเพิ่นบัดกลมันแหน่เขาน้องนงน้องหยังเพิ่นเนาะ มันก็ ถ้าว่าได้ปีสิบล้านยี่สิบล้านนี่ก็โอเคได้พี่น้องเนาะแต่ว่าพอน้องนงเพิ่นว่าโอ้ย ได้ปีละ ล้านสองล้านนี่ก็ดีแล้วเพิ่นว่า ได้ปีสิบยี่สิบล้านมันก็ดีแล้วเนาะ บัดอ่าเอื้อยเวียงกับน้องเดือนเพิ่นก็จามลูกซีนพี่น้องจามลูกซีนเตรียมจะไปขายอ่าในงานบุญกองข้าวบ่กองข้าวบุญประเพณีทั้งบ้านเพิ่นแหละเนาะก็พอได้อ่าจับจ่ายพี่น้องเอ้ยเพิ่นเข้าไฟฟ้าแหน่ก็ติดหนี้เอาเพิ่นราคาไฟฟ้าก็ได้เพื่ออยากให้มันอ่าจั่งใดสะดวกสบายในการอ่าปลูกบ้านสร้างเรือนนี่แหละเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่มีไฟฟ้านี่เฮ็ดอิหยังมันก็ยากพี่น้องเอ้ยน้ำไฟต้องมีครบก็โดนๆพี่น้องขึ้นมาเทื่อทางบ่าวต้าเองก็บ่ได้ขึ้นมาอ่าเรื่อยเนาะช่วงนี้เพราะว่ากับอีกอย่างก็คือว่าแหละพี่น้องขึ้นมาเก็บงานทางบ่อแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยยังบ่แล้วอยู่เนาะพี่น้องเนาะกระวนกระวายอยู่ <sighs> แต่ว่าเฮือนน้องอ่าเฮือนน้องอันนงนี่ยังยังยังบ่ฮู้ว่าสิมื้อใดพี่น้องเอ้ย
ไม่
สองล้านปลาย
แม่น
สองล้านปลายถือว่า
ดีเด้อ เอ้ยลืม
เก่งเนาะ
แล้วเลยได้
<laughs> ถือว่าถือว่าบ่มานปานใดเด้อจ้ะพวกบ่ดีเสียใจนะเอ้ยเนาะแห้งกับมันเป็นกระป๋องนี่มันจีกไปแล้วเนี่ยเนาะมันบ่คือกระป๋องอันนาลีนน่ะ
โดย
โอ้ยได้แล้วน้องนุ่งเอ้ย
อืม
เอาได้แล้วเนาะไปฮดเบิ่งมาดิมื้อหน้าแหละชื่อบัวเด้อน้องแม่เด้อพันดีๆมาแรงนี้ก็เคยพันดีนะมูก็ได้แวแวแวนักหลายควบอยู่ได้ตอนย้ำคนมันอย่าลืมก็ได้เนาะยังยังแต่บ่ลืมแต่หน่อไม้แหละมันง่ายเนี่ยอาบางเนาะ
โดย
ตาตามาอยู่ข่อยเด้อเจ้าหลงกำลงแดนเนี่ยเนาะเป็นอย่างเนาะเมาลูกชิ้นบ่
ฮะ
บ่ตา
งัว
บ่ตา
งัว
งัวอะมูอะมูฮะงัว
จะเว้าเรื่องหยังกันนะ
เด้อนี่ไดคือ
งัว
ไม่อยู่นำข่อยพี่เด้อ
งัวคือกัน
เอา
ปอโต
ตะแกรง
เออแต่แก่
ประมาณ สี่สิบเมตรเนาะ
เอ่อบัดบัด
ประมาณสี่สิบเมตรบ่ตา
บัดควายดิ
โอ้ย
เรีย
ครับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะเว้าหยังผิดพลาด
ที่รอ เปรต แม่นบ่
อ่าก็ได้ไม่อยู่นำบรรดาพี่เพิ่นลืมอยู่พี่พี่น้องเอ้ย
เปรตของผู้บ่าวได้น้องลุงน่ะ
เอ่อเพิ่นลืมอยู่นำไอ้เวียง
บ่แดงบ่ดำแม่แม่นแล้วน่ะคือเพิ่นนะ
เอาพี่น้องเอ้ยจังไดก็ ก็ขอโทษ
แม่นบ่แม่นบ่
บ่ บ่
เออเนาะ
บูเพิ่น
หมู่บ่
บูเพิ่น
หมู่เพิ่นอืม
คนในบ้านน่ะนะ
คนในบ้าน
โดย
เดี๋ยวผู้บ่าวเนาะ
<laughs>
บัตรบัตรคือน้ำนี่เด้อแม่นบ่
แม่น
ฮะ
โดย
อ่าเด้อสมมุติคือว่าว่าหดพักเด้อ
หดผัก
หดหดพักคือกันนี่
บ่แม่น
อ่าคิดเบิ่งเอา
<laughs>
คิดเบิ่งเอา
ระบัด
เด้อบัตร
ระบัด
เออบัตร
โดย
บัตรนี่พักบ่
โดย
โอ้เด้อนี่แม่นน้ำ
แม่น
อ่าบัตรนี่พักพี่น้องเอ้ย เด้อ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 บัตรอืมอ่าเบิ่งเบิ่งสิถามเนาะคือสมมุติว่าอ่าไปหดหมักแตง
ไปห่มแตงบ่รอแกล
ห้วยมันยาวโพดได้ดิเฮ้ยซ่าเบิ่ง
บ่รอแกล
เด้ออารัวแกน
โดย
ที่ว่าหยอกว่าจิกกับสามีนาเพิ่นก่อนมานี่เนาะพอจิกกับสามีนานี่มาไปหดหมักแตงอ่าตอนเช้าพี่น้องเด้ออารัวแกน เออได้แล้วได้แล้วพี่น้องอ่าอ่าอ่าคือเป็นหยังวะอ่าคือจีก่อนพี่น้องเลยอืมคือว่าจังไดเนาะแต่คือสมมติว่าอ่าได้เฮือนใหม่ดีใจหลายเด้เว้าเว้าแบบใด
เบิ่นดงเบิ่นดงทำไม
เบิร์นดงละไม
โดย
โอ้อ่าเบิร์นดงเอาไม้สมมติว่าอ่าเบิร์นดงเอาไม้แม่นดีใจหลายเนาะ
ดีใจก็คืออ้ายนี่
อ่าดีดีใจธรรมดาเบิร์นดงเอาไม้
โดย
อ่าแต่ว่า
เออ
ดงดงปลูดเด้อจ้ะ
ดงพูด
ดงปลูดนี่แม่นเฮือนใหญ่แม่นบ่
โดย
เออดงปลูดเฮือนใหญ่พี่น้องเฮือนบัดเฮือนน้อยเด้ดงเลยเด้
ดงกุ้ย
ดงกุ้ย
โดย
เออปลูดใหญ่ๆกุ้ยน้อยๆเอ
โดย โดย
อ เออแจวแจวพี่น้องอ่าดงปลูดอ่าแม่นเฮือนใหญ่ดงกุ้ยนี่แม่นเฮือนน้อยบัดอ่าสมมุติคือจังใดอ่าสมมุติว่าไปบอกอ่าหมู่คู่มามาขึ้นเฮือนใหม่เด้
ปะตองเนียจอดดงตะไม
อ่าเบอะเบอะอาดงเจอดงตะไมมายังเอา
ปออาตองกินเฮียจอนดงตะไม
เปาะอาจ้อง
ปออาตอง
เปาะอาเติ้ง
เลย
อ่าเจียน
ดง
ดง
ตะไมดู
ดงอาไม โอ้โหถือว่ายังโดนอยู่พี่น้องเลยต้องให้น้องริวผู้แหละมาสอนนั่นนี่
<laughs>
<laughs> เนาะ หลายหลายพี่น้องหลากหลาย จำยังลักหัวนะลืมเลยลักหัวนะ
ละหัว ละหัวกัน ลักรวง
ลักหัว
ลักรวง
เออแบบแบบว่าหันลีนเนาะ ลักหัวพี่น้องอืม เปิดอาแกรง อ่าดงอาไม้แม่นบ่ แม่นแม่นบ่น้องหนู เป็นเพื่อนใหม่อ่ะนะ
โดย โดย
อ่ะคือ ไปไปไปตลาดอันนี้เด้
เปาะเปาะตลาด
เปาะตลาด
โดย
เออเปาะนี่ไป
โดย
ตลาดนี่คือกันเนาะ
โดย
เปาะตลาดพี่น้อง อืม พอแล้วก็ลืมเลยนะอันจะแบบแนวแนวนี่เนาะ นี่แหละปุ๋ยเพิ่นก็เป็นมิตรลูกกล่อมอยู่พี่น้องเลย แต่พอจะงาม ก็ ยังได้หลายแนวเนาะที่ว่ายังยังพี่น้องเลย อ่าเกี่ยวเกี่ยวกับแบบ อ่าการปากเบ้าทาง ทางบ้านน้องนุ่ง นี่คือภาษาท้องถิ่นพี่น้อง
โดย
แต่ว่าน้องเขาน้องนุ่งนี่เก่ง ทางแบบภาษาชาวบาต้าผู้เรื่อง มันคือเพิ่นเว้าแบบภาษาบ้านเพิ่นนี่นั่งตาสวดมาเมาขึ้นเข้าแล้วบ่ได้ จักแม่นเว้าไปทาง คือสมมุติเอิ้นน้องบองมาอยู่น้ำถ้อยนี่เอิ้นจังไดเอ้า
อาตองอีบองอ่ะอาตองอีบองออน ปาเดอตอนไหน
อะต้อง อะต้อง อะต้องอะต้องบอง มาอยู่เด้อ อุ้ยเนาะ บ่ฮู้เรื่องเลยพี่น้องจักเว้าภาษาเพิ่นว่า คืออ่า คืออันดินนี่มันเป็นดินที่ว่าดินไหม้พี่น้องเอ้ยมันก็เลยงามแน่ ว้าวทำไมเป็นหามตรงมาเลย พี่น้อง เนาะ โอ้ ง่ายเล็กง่ายละอุปริงอแบบเนาะ พูด หามเหนื่อยเหนื่อยเกลือเหนื่อยปวกกับบัดนี้ อืมพี่น้อง เพื่อนน้องๆยังยังบ่ฮู้มือพี่น้องเลยว่าสิ ตั้งมือใด เนาะน้องเดือนนี่อ่าก็ดำเนินการเดินหน้าไปก่อนพี่น้อง ไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่า สิสำเร็จ อ่ามื้อใดนั่นก็ยัง เพราะว่างบก็คือว่าแหละเนาะอีกตามผู้ใหญ่เพิ่นทยอยมาพี่น้องเอ้ย น้องนงก็ถือว่าเอ้ามีข่าวดีคือกันถือว่าบ่ต้องเป็นห่วงและบัดนี้เพราะว่าเขาทางอ้ายเพิ่นเข้ามาอยู่เด้เนาะ
โดย
อ่าเมื่อวานนี่อันเพิ่นก็มาบ่เนาะ
ไอ้เสียงมา
ไอ้เสียงกับไอ้บุญบ่
แม่น
อืมเพราะว่าเห็นทางอ้ายเพิ่นเว้าคือว่าเกิดอุบัติเหตุว่าซั่น
โดย
อ่าเป็นไปซังน่ะตำตำงัวบ่
แม่น
โอ้เพิ่นว่างัวน้อยแล่นลัดหน้าว่าซั่น
โดย
อ่าเนาะพี่น้องเนาะถือว่ารถก็ได้รับอ่าการเสียหายอยู่พี่น้องอ่าจุดเกิดเหตุนี่บ่ต้าก็บ่ฮู้เนาะว่าอยู่ไสเห็นแต่บ่จิตเพิ่นไปถามอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ใส่ใดนี่คือสิแห้งเนาะน้องเนาะ
โดย
น้ำแห้งอยู่อันนี้น่ะคืออ่าตอนเพิ่นพุ่นนี่เพิ่นเพิ่นลองเพิ่นลองหูใหญ่ให้อยู่บ่
โดยเหรอ
อ๋อแสดงว่าสามารถใช้ใดได้พี่น้องบ่คือน้ำสร้างแต่คราวกี้นี่แม่นแม่นเพิ่นเพิ่นเจาะหูใหญ่ลงไปประมาณอ่ายี่สิบเมตรพี่น้องหรือว่าสิบเมตรเพิ่นก็สิลองหูน้อยลงบัดนี้ใช้เสียมน้อยลงคราวกี้หามบ่น้อง
โดย
หึหามบ่
โดย
มามาเถอะเนาะเอาไปพี่น้องเด้อเด้อหยังก็เด้อสมมุติ
เด้อ
สมมุติสมมุติว่าหามน้ำนะนี่เด้อ
เด้อ
เด้อเด้อหามบ่
<laughs> ให้ห้าม
ฮะ
ให้ห้าม
เด้อเด้อให้หาม
โดย
โอ้เนาะจักเด้อให้หอกให้หามยังจักแหละพี่น้องเอ้ยอ่าภาษาจีนนี่เพิ่นก็เป็นอีกคือโรงเรียนนี่ว่าแล้วก็เพิ่นเพิ่นสอนอยู่บ่เนาะเพิ่นสอนบ่โอ
บ่ บ่ได้ส้อน
ขึ้นขึ้นขึ้นฮอดชั้นใดแล้วเพิ่นไปสอน
บ่ได้สอนเลยเด้
โอ้แสดงว่ายังยังยังขาดครูเนาะ
ทางนี้ โดย
ขาดครูสอนพี่น้องเอ้ยน้องๆก็เรียนเก่งๆแล้วก็เป็นครูสอนภาษาจีนภาษาเวียดตาลืมไปแล้วตาเนาะบ่เป็นพี่น้องเอ้ยภาษาลาวนี่ก็ยังอ่านตาดูนไปเลย เอฟ ซี เพิ่นมิ่นมานี่ก็อ่านลำไปลำมาเพื่อสิถูกพี่น้องเอ้ยเนาะอืมก็คือว่าแหละอ่าเพิ่นก็มาอาศัยอยู่กระท่อมน้อยนี่บัดเพราะว่าแล้วอ่าทั่วแล้วไร่แล้วนาอิหยังเรียบร้อยแล้วก็แม่นบ่ได้เข้าบ้าน
โดย
แม่นมาเผาอยู่ทางนี้พ่อกับแม่นี่แม่นนอนไร่นอนนา
โดย
อ่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าคนเฮาเนาะมันต้องมีเป็ดมีไก่เลี้ยงพอได้แก้ไขในครอบครัว
โดย
อ่าบ่มีอิหยังเลยก็บ่ดีพี่น้องมันมันต้องมีแน่อืมอันนี้หมากอื้อบ่น้อง
แม่น
โอ้อืมไอ้อันนี้โอ้สิออกดอกแล้วจักนี่เนาะคือว่าอันตาเพิ่นสิออกอันนี่ต่อบ่เนาะ
โอ้โห
อ่าน้องน้องก็ขอเพิ่นก็ น้องบอง คือผักบัวก็ปลูกหน่อยเดียวตัวนั้นบ่บ่งามบัดตัวปลูกหน่อยบัดงาม
<laughs>
แต่ว่าทำนี้ก็พอได้ช่อยแล้วเนาะน้องเนาะ
โดย
อ่าพอได้ช่อยบัวละพาเพิ่นก็งามงามพี่น้องเนี่ยขนาดอ่าดินแก่นๆได้นี่เนาะอ่าโถ่จังไดครับพี่น้องเอ้ยก็คือสิได้กลับก่อนบ่แสนเพิ่นก็จังได้มอบเงินมอบคำให้ทั้งทางเพิ่นแล้วล่ะบ่เนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ค่ำแล้วเพื่อไปเพื่อมาแน่เบิ่งเบิ่งเอ่อบัตรเติมเงินน้องนุ่งเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ก็ยังใช้ได้ปกติอยู่ติ
โดยใช้ได้ปกติ
อื มอ่ะดีมุกดีใจเมื่อน้องเด้อเรื่องเฮือนเรื่องทานเด้อโอ้ยอ่ะเนาะอ่า
โดยขอบใจเด้ อ
โดยโดยสู้ๆสู้ๆจังใดก็ขอให้ความฝันเป็นจริงจังใดมาหยังบัดนี้หือ <laughs> เพิ่นอากั้นใจอยู่เพิ่นย่านบ่ต้าเนาะอ่าจังใดโคมเครื่องปลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าสายเกิดก็หลุดอึกถึกนึกน้องแล้วบัดนี้คือต้นมะพริกได้เอิ้นได้ได้นี่
แฮปปี้
ดำปี้
ลำปี้
ดำบี้โอ้ดำบี้มะพริกโอ้มะอื้อได้ฮะ
เออ
มะอื้อคือกัน
เวนลำ
อ่าขนาดบ้านตัวเองนะนี่
ลำมันยากเอิ้นนะลำ
ดำปี้
ลำ
ดำปื้อเอา <laughs>
ลำหยังบ่
เอาคืดก่อนบัดนี้
มันยาก
มันยาก <laughs>
โอ้
ดำปี้ดำปื้อมันยาก
อูบ
ฮะ
ลำอูบ
ดำอูบโอ้ดำอูบนี่แม่นมักอื้อพี่น้องเอ้ยดำอูบโอ้ดำปรี้แม่นมักพริกอ่าอ่ะโอเคชะน้องมื้อนี้ก็จบคลิปอยู่ในดำอ่าอูบดำปี้นี่แหละเนาะ <laughs> สบายดีเด้อ
โดย
โอ้ยสบายดีจักดำอูบดำปี้พี่น้องเอ้ย <laughs> คือว่าเนาะมากะแลกเปลี่ยนความรู้อ่าภาษาปากเว้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางท้องถิ่นทางบ้านอ่าน้องนงเพิ่นพี่น้องเอ้ยกะหากว่าเนาะเว้าผิดพลาดประการใดบ่ม่วนม่วนหูจังใดกะหากะขอโทษขออภัยนำหลายๆบ่ต้าเองกันเนาะพี่น้องเนาะหากเว้าแล้วก็ลิ้นพันกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็เชิญสิเฮียนเว้าภาษาทางบ้านน้องนงเพิ่นหลายคือจังใดสบายดีนี่แม่นบันส่วนบ่เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าสิเว้าถูกได้พี่น้องเนาะสบายดีนี่เป็นจังไดบันชวนบ่ฮะอ่าบันชวนเนาะพี่น้องเออแสดงว่าเว้าถูกอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีนี่บันชวนพี่น้องเนาะก็จังใดก็เอ้าไว้พบไปพ้อกับบ่ต้าในคลิปต่อไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็อ่าขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่ต้าไปท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เอฟ ซี นี่เพิ่นเก่งเนาะฟังภาษาผู้เรื่องบางคนก็ได้พี่น้องบ่ต้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้อง